เมื่อเช้าผมเจอเคสอยู่เคสหนึ่งนะครับ ก็มีน้องท่านหนึ่งเนี่ยนะครับที่พิมพ์เข้ามานะฮะในแชทนะครับ ตอนนี้ผมกับแฟนเป็นหนี้สินเชื่อแฟดเงินมีความสุข เงินยืมมีความสุขต้องจ่ายวันนี้ล่าสุด2คนเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ย30,000 กว่านะครับ เครียดมากจนพากันคิดจะลาโลกนะครับนะฮะมันบิดได้จริงเหรอครับพี่ช่วยแนะทางสว่างทีนะครับเครียดมากจริงอย่างเช้านี้วันที่12วันนี้เลยนะฮะวันที่12นะฮะต้องจ่ายรวมกันเนี่ย 15,000 นี่คือแค่ขยายเวลาชำระนะครับ ให้ออกไป1สัปดาห์นะครับนี่แค่ค่าขยายเวลานะ 15,000 นะอาทิตย์หนึ่งนะครับผมตันไปหมดแล้วครับเงินที่จ่ายไปก็ต้องไปกู้มาทั้งนั้นเลย ต้องไปกู้นอกระบบข้างนอกมานะฮะอันเนี้ยที่ต้องจ่ายเงินจริงๆเนี่ยคือนอกระบบข้างนอกนะครับไม่รู้ว่าจะยืมญาติหรือว่าไปกู้ร้อยละ10ร้อยละ20มานะครับต้องมาจ่ายพวกแอปพวกนี้ แอปพวกนี้นะครับ บิดได้นะครับน้อง พี่ก็ตอบไปแล้วนะครับคือขอให้วันนี้น้องเนี่ยอย่าไปหาเงินมาอีก 15,000 นะครับ 15,000 นี่คือการขยายเวลาด้วยซ้ำ จ่ายไปเนี่ยต้นยังอยู่ดอกเพิ่มสูงขึ้น น้องทำงาน2คนรวมกันนะ จ่ายยังไงก็ไม่พอครับทุกเดือนทุกเดือนทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ผมเลยบอกให้หยุด มันบิดได้ นะครับ น้องตัน พี่เจอหลายๆเคสมาเนี่ย หนักกว่านี้ก็มีครับ แต่เขายังอยู่ได้ เขาสู้นะครับ บางคนเนี่ยครอบครัวหนึ่งเนี่ยนะฮะ ไม่มีใครรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ เมียหรือสามีเลยคือเขารับอยู่คนเดียว แต่อย่างเคสของน้องเนี่ย รู้กันทั้งสามีทั้งภรรยา นะครับคือรู้ความทุกข์ตรงนี้รู้ปัญหาพวกนี้ด้วยกันนะครับซึ่งไม่จำเป็นที่ต้องเก็บไว้อีกแล้ว นะฮะไม่ต้องฝืนตัวเองว่าเฮ้ยเขาจะรู้ความจริงไหมเนี่ยอันนี้หมายถึงเคสที่ปัญหาในครอบครัวนะครับเนี่ยรู้ปัญหากันแล้วทั้งคู่ ไม่จำเป็นต้องปิดกัน ยังดีกว่าคนอื่นนะครับ ที่ไม่กล้าบอกครอบครัว ว่าเจอปัญหานี้อยู่คนเดียวโดนอยู่คนเดียวไปแอบกู้ข้างนอกมาจ่ายพวกนี้อยู่คนเดียว รับปัญหาอยู่คนเดียวแบกทุกข์อยู่คนเดียว พี่จะบอกให้ วันนี้นะวันที่12เนี่ย น้องทำงานของน้องไป ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องคิดไอ้เรื่องพวกนี้อีกน้องไม่ต้องรับสายจะเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนซิมล้างเครื่องหรืออะไรก็ทำไป ขอให้น้องทำงานไปทำหน้าที่ของเราไปปกติ เงินออกมา แบ่งจ่ายหนี้สินรอบนอก นอกระบบข้างนอกที่น้องไปกู้มาส่วนไอ้พวกเนี้ย ติดเงินเนี่ยประมาณ 30,000 15,000 กี่หมื่นอะไรก็แล้วแต่เผลอๆเนี่ยจ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นหนี้ถึงแสน ไอ้เรื่องคิดสั้นนะ อย่ามีในหัว พี่บอกเลย ไม่งั้นคนอื่นเนี่ย ไปกันนานแล้ว เป็นหมื่นๆเป็นแสนคนเนี่ยเจอแบบน้องทั้งนั้นเลย พี่เจอเคสแบบนี้โคตรเยอะ แล้วทำไมเขาผ่านได้อะ ทำไมเขากลับมาใช้ชีวิตที่มีความสุขได้ อดทนน้องต้องอดทน ใจเท่านั้น อย่ากลัว เนี่ยทั้งผัวทั้งเมียเลย ถ้ามาฟังคลิปพี่นะ ถ้ามาดูคลิปพี่นะ พี่ตอบในแชทแล้วนะ พี่ยังไม่กลัวเลย พี่เปิดหน้าสู้อยู่แบบเนี้ย พี่ยังไม่กลัวเลย น้องไม่ต้องกลัวเลยไอ้เรื่องการอับอายกดดันนู่นนี่นั่นในที่ทำงาน ปล่อย ไปก่อน เอาตัวเองก่อนตอนเนี้ยจะไปกู้หนี้ยืมสินข้างนอกมาจ่ายให้มันเพื่ออะไร ที่น้องถามว่าพี่มันบิดได้จริงไหมได้ดิ น้องเข้ามาดูคลิปพี่กี่ครั้ง ช่วยตอบพี่ที แล้วมีคนที่เข้ามาดูเนี่ยเขาผ่านได้เป็นปีๆแล้วเป็นเดือนแล้ว บางคนก็กำลังจะบิดบางคนนี่กำลังถึงกำหนดที่จะจ่ายเหมือนกันเนี่ยเหมือนน้องเลย เขาก็หยุดจ่าย อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ครอบครัว ไม่เข้าใจ ญาติพี่น้องไม่เข้าใจ เพื่อนที่ทำงานไม่เข้าใจ ปล่อยก่อน เอาตัวเองให้รอดก่อนตอนนี้เอาครอบครัวเราก่อนทั้งผัวทั้งเมียเลย อย่าพยายามไปหาเงินมาจ่าย พวกมิจฉาชีพพวกนี้ มันไม่มีการฟ้องร้องหรือลงพื้นที่อะไรมาดำเนินคดีอะไรกับพวกเราหรอก มันข่มขู่อย่างเดียว ประจานเหรอ กดดันเหรอ ไม่สนใจครับ น้องไม่ต้องสนใจเลย มันจะโพสอะไรก็ช่าง คนไทยมันลืมง่าย เรื่องราวพวกนี้อะไรที่มันอับอายนู่นนี่นั่นเป็นคงเป็นข่าวเห็นไหมประเทศไทยแป๊บๆก็ลืม นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่น้องทั้งคู่อย่าลืม คือครอบครัว ชีวิตเรา เงินทองพวกนี้ ทำงานนะเงินออกมานะเชื่อพี่นะ เอาไปใช้หนี้คนอื่นนอกระบบนู่น ไอ้พวกในแอปโลกโซเชียลเนี่ยไอ้พวกแอปเถื่อนเงินกู้เถื่อนอะไรพวกนี้ ไม่ต้องไปสนใจมัน ปล่อยมัน บิดได้ เชื่อพี่ ไม่ต้องกลัว แล้ววันนี้ไม่ต้องไปหาจ่ายมันล่ะ เชื่อพี่ พี่อยู่ตรงนี้มา3 ปีแล้ว เนี่ยช่วยหลายเคสแล้ว เคสของน้องเนี่ยยังดีนะ ที่ยังเข้าใจในครอบครัวรู้ปัญหาร่วมกัน คนอื่นเนี่ยเขาตัวคนเดียว เครียดอยู่คนเดียว แบกโลกอยู่คนเดียว พอวันหนึ่งเขาเจอคลิปพี่ เขาก็ตัดสินใจบิดเลย อดทนอดกั้น กล้าพูดความจริงกับครอบครัว ว่าโดนแบบนี้ กล้าพูดกับสามี กล้าพูดกับภรรยา ว่าเจอปัญหาแบบนี้มา เขาก็ให้อภัยกัน ร่วมกันช่วยกัน ว่าปัญหาพวกนี้มันเกิดมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วทำความเข้าใจว่าอ๋อไอ้พวกนี้มันเป็นแอปเงินกู้เถื่อนในโลกโซเชียล มันนอกระบบทั้งนั้นดูดอกเบี้ยดิ เขาก็ตามจับบัญชีมงบัญชีม้ากันหมด มันอยู่ในเครือพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยกัน น้องไม่ต้องกลัว มันทำอะไรน้องไม่ได้ นอกจากข่มขู่ประจานโทรไปหาคนอื่นนู่นนี่นั่น เดี๋ยวเราค่อยอธิบายทีหลังก็ได้ ไม่ต้องกลัวตอนนี้หยุดหาเงินมาให้พวกมันก่อน เชื่อพี่ เดี๋ยวก็รอด